มีใครในที่นี้ที่กำลังรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในชะตาชีวิตตัวเองบ้างไหมครับ หลายคนทักมาครูไก่ระบายให้ครูไก่ฟังหลังไมค์นะครับว่า ครูครับผมมันจนพ่อแม่ผมก็ไม่รวยครับจะหาคนค้ำประกันคนรับรองยังหายากเลยครับความฝันว่าอยากจะเป็นตำรวจคงเป็นแค่เรื่องเพ้อฝันเท่านั้นครับ ครูไก่เข้าใจนะครับว่าความจนมันน่ากลัว มันทำให้เรารู้สึกว่าเราตัวเล็กครับจนบางทีเราก็เผลอเกลียดชีวิตของตัวเอง แต่อย่าเพิ่งถอดใจนะครับครูไก่ขอเวลาแค่3นาทีครับครูไก่เนี่ยอยากจะเล่าเรื่องราวของเด็กผู้ชายคนหนึ่งให้ฟังครับเด็กที่ชีวิตไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์ครับแต่เริ่มต้นจากติดลบยิ่งกว่าศูนย์ครับ ย้อนกลับไปเมื่อสัก10กว่าปีก่อนครับมีเด็กชายวัย9ขวบคนหนึ่งครับ ในขณะที่เด็กคนอื่นๆเนี่ยวิ่งเล่นสนุกสนานนะครับแต่เขาต้องสะพายถุงปุ๋ยใบเก่าๆเดินเท้าเปล่าคุ้ยเขี่ยกองขยะในตลาดครับเพื่อหาขวดพลาสติกไปขายแลกเศษเงิน เขาไม่มีพ่อแม่คอยดูแลนะครับต้องอาศัยอยู่กับยายที่แก่ชรา แล้วด้วยความรักยายครับเขาไม่อยากจะเป็นภาระเลยตัดสินใจออกมาเผชิญโลกกว้างเพียงลำพังครับ ทั้งที่ตัวเองก็ยังเป็นแค่เด็กชายครับ บ้านของเขาคือใต้สะพานลอย ห้องนอนของเขาก็คือซอกร้านเกมครับอาศัยรับจ้างเฝ้าร้านเกมเนี่ยแลกที่ซุกหัวนอนแล้วก็แลกข้าวประทังชีวิตไปวันๆครับ แต่ในความมืดมิดนั้นครับสิ่งเดียวที่เขาไม่เคยทิ้งก็คือการเรียนเขาพยายามส่งตัวเองเรียนกศนหรือว่าการศึกษานอกระบบจนจบนะครับเพื่อหวังว่าวุฒิการศึกษาเนี้ยมันจะเป็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ที่พาเขาหนีออกจากกองขยะได้ครับ พอเขาเติบโตขึ้นด้วยความอยากมีงานทำที่มั่นคงแล้วก็อยากจะตอบแทนสังคมครับเขาเลยไปสมัครเป็นไทยอาสาป้องกันชาติครับ การได้สวมชุดฝึกได้อยู่ในระเบียบวินัยมันเริ่มจุดประกายบางอย่างในใจของเขาครับ และที่สำคัญที่สุดคือมีผู้ใหญ่คนหนึ่งในหน่วยนะครับเดินมาตบไหล่เขาแล้วก็ทักเขาว่า เอ็งนี่มันหน่วยก้านดีทำไมไม่ลองไปสอบตำรวจดูล่ะ คำพูดนั้นครับมันปลุกไฟในใจของเด็กเก็บขยะให้ลุกโชนขึ้นครับ เขาตัดสินใจฮึดสู้ครั้งใหญ่ครับกำเงินเก็บก้อนสุดท้ายไปสมัครเรียนต่อที่วิทยาลัยเทคนิคยะลาครับเพื่อเอาวุฒิการศึกษาปวชมาสอบตำรวจ วินาทีที่เขาเก็บเงินซื้อชุดนักศึกษาชุดแรกได้ครับน้ำตาเขาไหลออกมาครับเพราะมันคือหลักฐานว่าเขาไม่ใช่เด็กเก็บขยะอีกต่อไปแล้วครับเขาตั้งใจเรียนอ่านหนังสืออย่างบ้าคลั่งครับแล้วก็ไปสอบตำรวจครั้งแรก และแน่นอนครับ เขาสอบตกครับ แต่นั่นไม่ใช่หนทางที่ทำให้เขาหยุดนะครับเขาไม่ยอมแพ้เขากลับมาขังตัวเองอ่านหนังสือใหม่ครับอ่านจนตาแฉะอ่านจนจำได้ทุกตัวอักษรครับ จนในที่สุดเขาก็สอบติดเป็นนักเรียนนายสิบตำรวจได้สำเร็จนะครับ แต่คนที่มีหัวใจนักสู้เนี่ยเขาไม่หยุดแค่นั้นหรอกนะครับ เมื่อได้เป็นตำรวจไปแล้วเนี่ยเขาก็เรียนต่อปริญญาตรีครับและสอบแข่งขันเลื่อนชั้นต่อครับเพื่อก้าวไปอีกขั้น จากเด็กที่คุ้ยกองขยะนอนใต้สะพานในวันนั้นวันนี้เขาคือว่าที่ร้อยตำรวจโทมูฮัมหมัดอัสฮาคำมงคลหรือว่าหมวดอาครับนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรที่มีดาวประดับอยู่บนบ่าอย่างสมศักดิ์ศรีครับ เรื่องของหมวดอาเนี่ยจบลงแล้วนะครับ ทีนี้เป็นเรื่องของน้องๆบ้างแล้วนะครับ น้องครับครูไก่รู้นะครับว่าน้องเหนื่อย น้องท้อได้ น้องร้องไห้ได้ น้องพักบ้างก็ได้ครับ ไม่ผิดเลยนะครับ แต่น้องจะใช้ความจน ใช้ความยากลำบากหรือคำว่าต้นทุนต่ำมาเป็นโซ่ตรวนล่ามขาตัวเอง หรือว่ากดความฝันของตัวเองไว้ตลอดไป ไม่ได้นะครับ จำคำครูไก่ไว้นะครับ คนทั้งโลกจะดูถูกเราแค่ไหนก็ได้ มันเรื่องของเขาครับ แต่คนเหล่านั้นต้องไม่ใช่ตัวเราเองครับ หมวดอานี่ขาดทุกอย่างที่คนหนึ่งควรจะมีครับ แต่สิ่งเดียวที่เขาไม่เคยขาด คือความภาคภูมิใจในตัวเอง น้องก็เหมือนกันนะครับ อย่าทำมันหล่นหายไประหว่างทาง กอดความภาคภูมิใจนั้นไว้ให้แน่นครับ และลุกขึ้นมาสู้เพื่อฝันของตัวเอง ครูไก่เชื่อมั่นในตัวพวกเราทุกคนนะครับ ไม่มีใครที่เดินในเส้นทางเส้นนี้แล้วไม่เหนื่อยครับ แต่ละคนต้องสู้ในแบบฉบับของตัวเอง แต่คนที่จะประสบความสำเร็จในเส้นทางสายนี้ได้มีเพียงคนเดียวครับ คือคนที่กัดไม่ปล่อยครับ น้องเลือกได้ครับว่าน้องจะเป็นคนที่เอาแต่ตัดพ้อดูถูกชีวิตของตัวเองแล้วไม่ทำอะไร หรือเป็นคนที่สู้จนสุดใจจนกว่าจะได้มันมานะครับครูไก่ Smart Instructor ไปแล้วนะครับ สู้ต่อไปครับ
ก็อยาก ขอบ ก็อยากขอบคุณพี่ๆในจังหวัดยะลา แล้วก็ ทุกๆคนที่ย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดแล้ว หรือว่าบางคนที่ไม่ได้อยู่แล้ว ผมก็คิดถึงทุกๆคนครับ จำทุกคนได้ที่เคยแบบช่วยเหลืออะไรเงี้ย ก็ขอบคุณอีกครั้งครับ อาจจะไม่ได้ตอบแทนอะไรมากมาย แต่ว่าผมอยากบอกว่า ผม ทำทุกวันนี้เพื่อให้ทุกคนได้ดู ผมมาไกลอยากตอบแทนทุกคนจริงๆครับจากใจ ครับ ขอบคุณมากๆครับที่เคยช่วยเหลือเด็กคนหนึ่งที่แบบ อาจจะเคยนอนอยู่ข้างถนนอาจจะเคยนอนอยู่ใต้สะพาน อาจจะเคยหลบๆซ่อนๆนอนอยู่ร้านเกม ก็ขอบคุณทุกๆคนที่ให้โอกาส ผม อาจจะหลายๆอย่างก็ขอบคุณจริงๆครับ
ในโลกที่มันช่างโหดร้าย